สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็จะมาแนะนำวิธีการลงคะแนนสรรหาระบบออนไลน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เข้าสู่ระบบ ช่องที่หนึ่ง กรอกเลขสมาชิก แปด หลัก เช่น ศูนย์ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ โดยเติมเลขศูนย์ไปที่ด้านหน้านะคะ ช่องที่สอง กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ช่องที่สาม กรอกรหัสผ่านการลงคะแนนสรรหา หก หลัก และกดปุ่มเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่สอง เริ่มลงคะแนน กดปุ่มลงคะแนน เพื่อเริ่มลงคะแนนได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่สาม เลือกกรรมการดำเนินการ ปีนี้มีผู้สมัคร สิบเอ็ด หมายเลข สามารถเลือกได้สูงสุด เจ็ด หมายเลขนะคะ หากสมาชิกท่านใดต้องการงดออกเสียง กดเลือกงดออกเสียงได้เลยค่ะ และกดปุ่มสรุปการลงคะแนนค่ะ
ขั้นตอนที่สี่ ตรวจสอบข้อมูลค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องนะคะว่ารายชื่อที่ปรากฏใช่ชื่อที่เราเลือกหรือไม่ หากถูกต้องแล้วให้กดปุ่มถูกต้องได้เลยค่ะ
ที่หน้าจอของสมาชิกจะขึ้นให้ยืนยันการส่ง เอส เอ็ม เอส การลงคะแนน Fingerprint ไปที่เบอร์โทรศัพท์ของสมาชิก ให้สมาชิกกดปุ่มสีเขียว ยืนยันและส่ง Fingerprint ได้เลยค่ะ
เมื่อลงคะแนนสำเร็จนะคะ ระบบจะแจ้งว่าท่านลงคะแนนสำเร็จแล้วตามภาพที่ปรากฏบนหน้าจอนี้เลยนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าเราลงคะแนนสรรหาระบบออนไลน์สำเร็จแล้วหรือยัง
สามารถตรวจสอบได้ สอง วิธีดังนี้ค่ะ
วิธีที่หนึ่ง จะได้รับ เอส เอ็ม เอส Fingerprint ในโทรศัพท์ของสมาชิกค่ะ
วิธีที่สอง เข้าสู่ระบบสรรหาออนไลน์อีกครั้ง หากสมาชิกลงคะแนนสำเร็จแล้วจะขึ้นว่าท่านลงคะแนนสำเร็จแล้วเมื่อวันที่จุดๆๆเวลาจุดๆๆ ถือเป็นการลงคะแนนสรรหาสำเร็จเรียบร้อยค่ะ
หากสมาชิกมีข้อสงสัยหรือว่าพบเจอปัญหาเกี่ยวกับการลงคะแนนสรรหาระบบออนไลน์นะคะ สามารถติดต่อสหกรณ์มาได้เลยที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ